ลด สาม โลใน สิบสี่ วัน ห่วงยางรอบเอวหายไปแบบเห็นผลคาตาด้วยการทำ สาม สิ่งนี้ สวัสดีค่ะ พี่กุ้งจากเพจพี่กุ้งรุ่นใหญ่ไดเอทค่ะ วันนี้จะมาแชร์เคสของนักเรียนท่านหนึ่งนะคะ ที่ลดได้ สาม โลในระยะเวลา สิบสี่ วัน และอยากให้ดูหุ่นค่ะ ก็คือว่าไขมันเนี่ยที่เป็นห่วงยางเนี่ยรอบเอวค่ะ หายแบบเห็นผลคาตาเลยนะคะ ใน สิบสี่ วัน แล้วก็ยังได้รับผลลัพธ์อีกหลายเรื่องเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผื่นภูมิแพ้หาย หายปวดขาปวดเข่า แล้วก็ไม่เพลียมีพลังงานมากขึ้นนะคะ ผลลัพธ์อีกเยอะแยะมากมายเลยที่นักเรียนท่านนี้แชร์ ต้องบอกก่อนว่านักเรียนท่านนี้ สาม ปีที่ผ่านมาพยายามที่จะลดน้ำหนัก หาตัวช่วยกินตัวช่วยทุกอย่างค่ะ แต่ไม่สามารถที่จะลดได้ จนกระทั่งมาเข้าคอร์สอวสานความอ้วนค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของสารอาหาร เรียนรู้เรื่องของวิธีคิดวิธีการต่างๆ แล้วไปลงมือทำ ซึ่งได้คุยกันนะคะ พี่กุ้งจะมาสรุปให้ฟังนะคะว่านักเรียนท่านนี้ได้ทำอะไรไปบ้างถึงทำให้ได้ผลลัพธ์เยอะแยะมากมายขนาดนี้ ข้อแรกเลยค่ะ นักเรียนท่านนี้บอกว่าเขาเปลี่ยนวิธีคิดใหม่นะคะ จากเดิมทีเวลาลดน้ำหนักเขาจะไปโฟกัสแต่ตัวเลขบนเครื่องชั่งค่ะ เขาเครียดมาก แต่พอเขาได้เรียนรู้แล้วว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะสุขภาพร่างกายของเขาอะที่มันแย่เนี่ยมันเกิดจากพฤติกรรม เพราะฉะนั้นการเข้าคอร์สเนี่ยเขาตั้งใจที่จะมาเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ให้ดี เพื่อให้สุขภาพและร่างกายเขาดีค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยตั้งใจในเรื่องของการเรียนรู้แล้วก็เลิกที่จะโฟกัสในเรื่องของตัวเลขบนเครื่องชั่ง แล้วเขามาใส่ใจสิ่งที่เขาควบคุมได้นั่นก็คือว่าเขามาคุมเรื่องของอาหารการกิน เขานั่งคิดหรือว่าเขาวางแผนค่ะว่าพรุ่งนี้จะกินอะไรกินอะไรที่จะอร่อยนะคะ เขาก็เลยมีความสุขกับการกิน เลยทำให้เขาได้รับผลลัพธ์ที่ไวค่ะ ข้อที่สองค่ะ ก็คือว่าเขาใส่ใจในเรื่องของความรู้เรื่องสารอาหาร ไอ้ความรู้เรื่องสารอาหารเนี่ยมันเลยทำให้เขาอะสามารถที่จะเลือกอาหารที่ดีได้ค่ะนะคะ คือในส่วนของ Whole Food Plant Based เนี่ยเขารู้ว่าอะไรเป็นคาร์บดี อะไรเป็นคาร์บที่ไม่ดีนะ แล้วเขาก็เลยเลือก เช่นเขายกตัวอย่างว่าเดิมทีอะค่ะ เขาจะเป็นคนที่แบบกินจุบจิบแล้วก็กินบ่อย เพราะฉะนั้นเขาจะเตรียมขนมของว่างเอาไว้ตลอดเลยค่ะ เมื่อก่อนจะเตรียมเป็นพวกเบเกอรี่เป็นขนมปัง แต่พอวันนี้เขารู้แล้วว่าเฮ้ยนั่นคืออาหารแปรรูป เขาก็เลยเปลี่ยนใหม่ค่ะ เตรียมอาหารใหม่โดยการเตรียมเป็นพวกมันหวาน เป็นพวกฟักทอง เผื่อเวลาที่หิวนะคะ อันเนี้ยก็เป็นการเปลี่ยนหรือว่าทำสิ่งใหม่ ข้อที่สามค่ะ เขาก็เปลี่ยนจากที่เมื่อก่อนเคยคิดว่าเฮ้ยแต่ละมื้อต้องกินน้อยๆ เขาเปลี่ยนใหม่ค่ะ คือกินให้อิ่มในมื้อเลยนะคะ เมื่อก่อนเขาเคยคิดแค่ว่าถ้าเขาต้องการลดน้ำหนัก มื้อแต่ละมื้อเขากินน้อยๆ เขาก็เลยกินบ่อย เลยทำให้เขาหิวบ่อย แล้วก็ลดน้ำหนักไม่ได้ค่ะ แต่พอเขาได้เรียนรู้ว่าการกินแบบนั้นเนี่ยมันทำให้ระบบเผาผลาญพัง เขาก็เลยเปลี่ยนวิธีใหม่ก็คือว่ากินให้อิ่มในมื้อ พอเขากินอิ่มในมื้อเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าเขาสามารถเลิกที่เลิกกินจุบจิบได้ แล้วเขาก็ไม่ติดเครื่องดื่มหวานเลยค่ะ เลิกเครื่องดื่มหวานได้เลย แล้วก็สามารถทำฟาสต์ได้แบบชิลๆสบายๆ เนื่องจากว่าเขามีการกินอิ่มในทุกมื้อ ทั้งหมดเนี้ยค่ะ เป็น สามสิ่งที่นักเรียนท่านนี้ทำและพี่กุ้งได้มีการบอกเอาไว้ค่ะในคอร์สอวสานความอ้วน ถ้าใครนะคะที่ต้องการที่จะลดหุ่นแบบสุขภาพดีและไม่กลับไปอ้วนอีก แล้วไม่ใช่แค่เรื่องของหุ่นดีอย่างเดียวแต่สุขภาพอื่นๆดีด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการขับถ่ายอารมณ์ การนอน หรือว่าในเรื่องของการปวดข้อปวดเข่านะคะ ตอนนี้พี่กุ้งมีเปิดคอร์สอวสานความอ้วน ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อขอรายละเอียด รับราคาพิเศษได้ทางไลน์นะคะ แล้วก็พี่กุ้งมีการ coaching ตัวต่อตัวเป็นโบนัสพิเศษให้ด้วยค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามเพจพี่กุ้งรุ่นใหญ่ไดเอทแล้วก็ YouTube พี่กุ้งรุ่นใหญ่ไดเอทเอาไว้นะคะ พี่กุ้งจะมีสาระเทคนิคดีๆค่ะ มาบอกเพื่อนๆอยู่เป็นประจำที่หน้าเพจ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ